มาถึงแล้วจ้า วัด มหาอุด
ท่านสามารถเลือกเป็นสังฆทานได้เลยนะครับ และนอกจากนี้
คนหลายหลาย เมื่อก่อนบ่ค่อยมี อันนี้มี น้ำสาบานอย่างไร มีร้านกาแฟ
หรือจะร่วมบริจาค
สเมนันติ กาสันโต กาสาววัตถิ ทัชชัง อิสีนัง พุทเธนะ พุทธัสสุ ทัปปาทิสัญญา อรหัตถโช สัพพิ ทัพพรูโต สันเลนะ พุทโธ พุทธ สันโต กาสาววัตถิ มะนัง มะทัสสิ สัจเจ อิตัง นาคะมุเขนะ สัจจัง
นี่เด้ เอาไปไหว้พระ
ไปถึงไหนนี่ แล้วตั้งสัตย์ปฏิญาณตามพระอาจารย์สั่ง หลวงพ่อทวดจึงฝากเด็กชายไว้กับสมภาร เด็กชายกลายเป็นเด็กวัดเจดีย์ คอยอยู่รับใช้สมภาร และดูแลวัดเจดีย์ ดังในตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ ครั้นเจ้าพระยาคืนเมือง มีช้างตรามายังเมืองอารอง หรือตำบลฉลองในปัจจุบัน
ไปไหว้พระแล้วบ่ ไม่ได้เข้าไปบ่
และพระบิณฑูร
กาแฟแก้วละ 50
มีศิษย์เอกชื่อว่าไอ้ไข่เด็กวัด แต่ถึงจะเป็นเด็กเกะกะซุกซน แต่เด็กชายก็เปี่ยมด้วยอานุภาพพิเศษ แปลกแตกต่างจากเด็กทั่วไป ชอบช่วยเหลือผู้คน หากใครมีปัญหาที่หมดปัญญาที่จะแก้ไข ต้องนำไป
เมื่อก่อนคนไม่เยอะขนาดนี้นะ อันนี้มันน่าจะดังขึ้นมาเพราะว่ามีโบสถ์ เปิดโบสถ์มหาอุด แล้วก็มีลอดท้องช้าง
รักษาไว้แล้ว
ในวัดก็จะมีจิบกาแฟให้นั่ง
ว่ากันว่า
มีไอ้ไข่
ไหนพยศ หากเด็กอ่อนที่จะหาติดจะไม่ปล่อยเป็นเด็ก
มาขอเลขกับไอ้ไข่
หาควรไล่ แม้พระโพธิสัตว์ถูกสอน ควรจะหวั่นไหว แต่เป็นผู้สงบระงับได้ ไม่ทำใจประทุษร้ายในผ้ากาสาวพัสตร์ ถ้าคำนี้อันพญาช้างกล่าวจริงแล้ว ขอเหล่าพรานมนุษย์ไทยอย่าได้เริ่มใจในครั้งนี้ ขอให้บุญย้อนสะท้อนกลับรอด
แม่เกดลอดท้องช้าง ขอให้เรียนเก่งๆ
าธุสมปรารถนาสำเร็จอย่างปรารถนาเถิดที่ปิดขอให้เปิดที่ทุกข์ขอให้คลายที่ร้ายขอให้ดี ที่เป็นหนี้ขอให้รวย ที่ซวยขอให้เฮงที่เจ๊งขอให้ฟื้นที่ป่วยขอให้หาย ที่วุ่นวายขอให้สงบ ที่จนให้รวยรวย ได้เดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา ในการนั้นท่านได้นำพาเด็กชายผู้หนึ่ง อายุราว9 ถึง 10 ขวบมาด้วย หมายใจให้คอยปรนนิบัติรับใช้ เมื่อเดินทางมาถึงยังฐานถิ่นวัดเจดีย์ก็หยุดรั้งรอ หมายพบเจอสหธรรมิก ครั้งศึกษาพระธรรมยังเมืองนครศรีธรรมราช นามว่าขรัวทอง ผู้เป็นสมภารวัด หมายสนทนาพาทีด้วยจิตอันเป็นไมตรีต่อกัน ดังมีหลักฐานนามถิ่นบ้านโพเสด็จไว้เป็นประจักษ์พยานว่าการหนึ่ง พระโพธิญาณหรือหลวงพ่อทวดได้เดินทางมายังธรรมสถานแห่งนี้ ด้วยญาณแห่งพระผู้มีบารมี จึงรับรู้ได้ว่าภายในภาคหน้าสถานที่แห่งนี้จะเป็นหลักสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา จึงบอกเด็กชายผู้คอยติดตามว่า เจ้าจงอยู่ที่นี่เถิดจะก่อเกิด